ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนาน 1 ปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหญ่ในแบบ Big Single ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า โปรเจกต์นี้เดินหน้าไปถึงไหนแล้ว จะมีโอกาสแจ้งเกิดในตลาดเมืองไทยหรือไม่ ย้อนหลังกลับไปที่งานมอเตอร์โชว์ 2019 GPX ได้เปิดตัวรถต้นแบบ Legend 400 FTR ที่ทุกท่านกำลังชมภาพกันอยู่ในขณะนี้ รหัสต่อท้าย FTR ก็หมายถึง Flat Track Racing มันคือรถแข่งที่ใช้แข่งวิ่งบนทางดิน รูปทรงกลมหรือว่าทรงรี วิธีการแข่งขันนั้นต้องวิ่งสไลด์เข้าโค้งครับ จากภาพรถต้นแบบนั้น สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันถูกทำขึ้นมาเพื่อการโชว์ แต่รถตัวจริงของมันนั้นจะเป็นแบบสปอร์ตคลาสสิกหรือว่า cafe racer หรืออาจจะเป็น tracker ก็ได้สำคัญก็คือว่า เครื่องยนต์สูบเดียว 400 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำมันเครื่อง เสื้อสูบฝาสูบ โชว์ครีบระบายความร้อน ที่หลายคนอยากได้อยากสัมผัสนั้น มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ GPX จะพัฒนาออกสู่ตลาด จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า โปรเจกต์ของ Legend 400 FTR คันนี้ มันถูกพัฒนาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าไม่สามารถเปิดตัวเข้าสู่ตลาดในเมืองไทยได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากระแสของสปอร์ตคลาสสิกในคลาส 400 ซีซี ยังมีความต้องการที่ไม่มากนัก GPX ก็เลยชะลอโครงการออกไปก่อน ตลอดช่วงเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมารถสปอร์ตคลาสสิกตระกูล Legend ขนาด 150 200 และ 250 ซีซี โดยเฉพาะรุ่นล่าสุดก็คือ Legend 250 Twin Mark III มียอดขายรวมกันทั้งสิ้น มากกว่า 50,000 คัน นับเป็นตัวเลขการขายที่สูงมากครับ โดย GPX ครองตลาดในคลาสไม่เกิน 100,000 บาท อยู่เพียงค่ายเดียว ซึ่งราคาค่าตัวของ Legend 250 Twin Mark III อยู่ที่ 88,500 บาท มันเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ สัมผัสได้ แม้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบเฉพาะกลุ่ม แต่มันก็ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา จุดเด่นของมันก็คือ รูปแบบดีไซน์ สไตล์สปอร์ตคลาสสิกที่มีกลิ่นอายมาจาก Honda Rebel 250 ในอดีต โดยเฉพาะเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงนั้น ชัดเจนมากครับ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 434 ซีซี จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด GPX FI แบรนด์ Delphi จากอเมริกา ให้พลังอัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลางที่ดีเยี่ยม รวมถึงความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ทำได้ดีทีเดียว GPX ใส่ออปชั่นเต็มเข้ามา ทั้ง Upside Down ดิสเบรกหน้าคู่ โช้คอัพหลังแก๊สของ YSS รุ่น G Series รวมถึงวงล้อแบบซี่ลวดที่หลายคนอยากได้ มันคือสปอร์ตคลาสสิกที่คุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา มาถึงวันนี้กระแสของมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ Triumph ได้ทำการเปิดตัว Speed 400 และ Scrambler 400X เครื่องยนต์สูบเดียว 400 ซีซี รวมถึง Harley Davidson ที่เปิดตัว X440 ในจังหวะเวลาที่ใกล้เคียงกับ Triumph ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้แล้วก็ยังมีกระแสข่าวของ Honda GB 350C หรือ CB 350 Classic ที่อาจจะมีการเปิดตัวกันที่อินเดียในช่วงปลายปีนี้ หรือแม้แต่ Royal Enfield ก็มีกระแสข่าวของ Classic 650 ต้องบอกเลยครับว่าในช่วงเวลานี้ กระแสข่าวของสปอร์ตคลาสสิกจากค่ายยักษ์ใหญ่หลายค่าย ได้ช่วยกันสร้างกระแสให้มันกระพือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ต่อคำถามที่ว่า GPX นั้นจะมีการพัฒนาหรือว่าเปิดตัวสปอร์ตคลาสสิกรุ่น Legend 400 หรือไม่ ถ้าถามในช่วงปีที่ผ่านมา บอกเลยครับว่าโปรเจกต์นี้ถูกเก็บเข้าลิ้นชักไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหากว่ากระแสของ Triumph Speed 400 Scrambler 400X รวมถึง Harley Davidson X440 ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี ยอดขายถล่มทลาย ผมเชื่อว่า GPX นั้นอาจจะรื้อฟื้นโปรเจกต์ Legend 400 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า 3,000 ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์สมิธแคปิตอลลิสซิ่งได้เลย